อันนี้คือเหยื่อของเราครับนี่
ไข่ต้มจืด
ตอนนี้พรานภูกับพรานนิวกำลังจะใส่ตุ่มแล้ว
นี่มองหนาละ นี่
โอ้ สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาหาใส่ตุ่มดักปลาไหลครับ4 ลูก นี่ให้พรานภูกับพรานนิวเป็นคนใส่นี่ จะกี่ใส่เป็นไม่ดอกนี่ ดูทรงเลย หนาพานดูนี่ <laughs> กี่คือไม่น่าเลย อันนี้คือเหยื่อของเราครับนี่
ไข่ต้มจืด
หอยเชอรี่ทุบ ผสมกับไข่เป็ด ทีเด็ดเอามา4หลังครับ นี่หลังใหม่เลย ดูหนาพานดูนี่แต่ละคนยีดักเป็นไหมนะเว้ย อ่ะเดี๋ยวไปดูสภาพไม้ครับเราไปดูตอนดักครับ ผมนั่นดักไม่ได้ดอก เจ็บขายังไม่หายเลย ไป เอาของถือของไปเลย ไปดักกันครับ ตอนนี้พานภูกับพานนิวกำลังจะใส่ตุ่มแล้วเอาลอง เอาตุ่มดูก่อนเลยเอาตุ่มเราก็ลองดูคนๆอ้อมตูดมันว่ามันพอดีไหม เราก็จับดูตรงปากมันอะตรงงามันอะว่ามันเสมอกับดินไหมนี่เอางาไปทางนี้เด้อเอางาหันไปนี่ หันขางหันขางไปงั้นแหละ ไม่ต้องเข่าขางมากให้มันเนี่ยเฉียงไปงั้นเด้อ กดลงมาจังนิดนึง มันตูดมันพอดีไหมนั่น
พอดีหาดิน
ปากมันเหรอ
พอดี
พอดีก็ดินไหม
พอดีครับ
โกยตรงหนาปากมันให้มันเตียนๆไปจังนิดจิกนิดหนึ่งให้มันจะได้เข้าได้ โกยทางปากงามมันนะ อันเหยื่อให้ภูเลย
ยกอะไร
จกใส่เฮ้ยเอานั่นก่อน เอาใส่เอางามาใส่ขึ้นเอาของใส่เหยื่อใส่ขึ้น
เราก็จะโกยเข้าไป
เราเอาไปไกลๆนะ
โกยเข้าไป
กะว่ามันพอดี4 ลูกอะเหยื่อให้ได้4 ลูกอะ
ใส่เข้าไปสิ
งัดเข้าไปนะ
มีอะไรก็ได้โกยเข้าไป รู้
เอามือกำเลย กะว่าได้4 ลูกอะใน4 ลูกพอดีอะเฉลี่ยกัน
นี่ ระวังด้วยนะ มันอาจจะเกิด
กะว่าได้4 ลูกเด้อ ไปอีกไหม ไหนดูใครยังดูเหยื่อพี่ดู พอ เอาน้ำนิดนึงน้ำน่ะเทไปน้ำขาวๆมันน่ะเทไปนิดนึง พอ นั่นแหละพอทีนี้ แล้วก็หาผักบุ้งหาอะไรทับปิดปากกันไป ปกไว้เรามือจุ่มดูตรงงามัน ลงแล้วก็พอทีนี้ ไปทีนี้มาดักหลังต่อไปทีนี้ นี่ลูกนี่นิวเป็นคนดักครับนี่ พรานนิวคนดัก กดให้มันตึงๆใส่เหยื่อแล้วเขย่าเขย่า ภาพหมายก็ไม่ใช่ที่ไหนแล้วครับในสระพ่อใหญ่นี่แหละ <laughs> หากินในหมอปลานี่แหละ ใส่เหยื่อเลย กะว่าให้เหลืออีก2ลูกเด้อเหยื่อ นะครับอันนี้พานนิวเป็นคนดักสว่าจะดักคนละ2หลังนะวะใครจีหมานกว่ากัน อันนี้พานนิวตอนนี้ก็ดักได้แล้วคนละหลัง ไปไปดูหลังต่อไป ตกใจไอ้ โอ้โหกลัวปิงนี่ โอ้ตาย สองตัวนี้ก็ระเบิดซะเหลือเกินนี่ตาลหน่วยนาค ผ่านเหลือเกินโกยหนูไม่เห็นหนูหนูวิ่งหนี โอ้ย แล้วให้ดูลิ้นให้ดูลิ้นดูลิ้น หมาผ่าน ลิ้นดำปีไป เป็นไงดูปากมันดู อย่าหากับฟังมาพูดเด้อหันข้างๆตะแคงตะแคงมันเงี้ยน่ะ ภาพหมาย มันตะแคงไหมน่ะ โอ้ยนายผ่านกูจักอะไรเยอะ กลัวตกใจปลา โอ้ยกลัวปิงอะนะ ได้ยังครับวะ พอแล้วแค่นั้นแหละ นี่ผ่านภูดักเสร็จแล้ว2เหลือนิวนี่ลูกหนึ่ง ไป ดักหลังต่อไป นู่นเลยต้องมุมรถนู่นเลยนู่นแหละ
ว่าไร
นี่พานนิวก็กำลังจะใส่ลูกสุดท้ายครับนี่ ลูกสุดท้ายแล้ว ฝ่าฝนก็มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยดู มืดทุกวันแต่ไม่เคยตกหรอก
น้ำมีดเอา
หลังนี้ดักยากหน่อยครับมันแถลลง ปักหลังมันจะมีเชือกมัด มัดประกบไว้ นี่ก็ ดักเซตแล้วครับเนี่ยสี่หลัง พานนิวก็พานภูเขาดักคนละสองหลัง
ไม่ใช่ไหม
คอยดูว่าใครจะหมานกว่ากัน แล้วจะใส่ไว้2 คืนครับ วันนี้ก็วันนี้วันอะไรภูวันเสาร์
วันนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์ เดี๋ยววันจันทร์ก็ค่อยมาลุ้นกันครับ ใส่ไว้2 คืนเลย ขยกล่างนะนิ้วนะขยกล่างคู่เลย คอยดูว่าจะหมานจะพอได้ขัวไหม วันจันทร์มาลุ้นกัน ใส่ไป2 คืนเลย โอเคครับงั้นก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยเพราะว่า ดักเส้นแล้วฝนก็จะมาแล้ว คึมๆมาแล้ว เดี๋ยววันจันทร์ค่อยมาลุ้นครับว่าจะหมานไหม กำลังจะพยายามตุ่มกันครับ ไอ้นี่พานนิวก็พานภู นี่มองหาละ สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ
ไอ้จุนเลย
วันนี้ก็ได้เวลามาดูตุ่มแล้วครับ นี่ พานภูกับพานนิวมาแล้ว เราจะไปดูตุ่มกันครับใส่ไป2 คืนครับใส่ไปแต่วันเสาร์เนาะ ไปเดี๋ยวไปตามกันเลยครับว่าจะหมานไหม ไปเดินไปเลย อันนี้ก็มาถึงหลังที่พานภูดักหลังแรก ที่ยกดูที่
ดึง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 
มีหลุดไหมนะเว้ย เขาไหม
ยกแว็บ แต่จะดิ้นอีก
ในปลาไหลโอ้เห็นไหมมันแวบเห็นไหมนั่น ถ้าสายแบนเห็นไหมนะมันแบนหมดนะเห็นไหมนะกดแรงพูดนะ ไม่ใช่งามันจมดินนี่ หลังแหลกพันภูแห้ว เดี๋ยวสลัดออกเลยทิ้งเลย มาดูหลังต่อไป หลังนี่พานนิวคนดัก คือไหมนะเว้ย เข้าไหม ไหลน้อย โอ้เก็บเอาไว้ก่อนเผื่อมีหมู มาขึ้นมา เอาไม่น้อยเท่าไรดอกนะ หลังนี้มี1 ตัวครับ พันนิวดักหลังนี่ อันนี้
พึ่งขอหรือเปล่า
ก็ไม่ถือว่าหน่อยเท่าไรดอก
พึ่งขอหรือเปล่า
รอลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้ ของพานภู เป็นตะเขาไม่เยอะ หลุดหมดปี
มับ นี่ดี
โอ้ ได้แล้วคนละตัว
ตัวใหญ่กว่าของอันนี้
ตัวใหญ่ของนิ้วอีกตัว
เย่ตัวมือ
ไหนของภูนะมาดูของภูก่อนดู
ตัวใหญ่กว่าของนี้
ไหนของภูตัวใหญ่กว่านี่
ตัวมือแปะแปะ
โอ้นี่
โอ้ย
ตัวใหญ่กว่า
ตัวใหญ่
อ่ะเทรวมกันแล้ว
ทีมา
เอาใส่เหยื่อ อาจจะไปรุ่นหลังต่อไปครับ ที่นี่เหลือหลังสุดท้ายแล้วของพานนิว
มึงนี่ออกนอกเส้นทางนะนี่
ทีมา
เดี๋ยวเถอะ
อันนี้หลังสุดท้ายครับของพานนิวดักนี่ ก่อนจะดักนี่แสดงว่าเห็นรูหนึ่งแต่ว่ารูใหญ่เกิน ไม่รู้รูปลาไหลไหม เราลุ้นกัน ลองดู โอ้ยไหนรูใหญ่ มันตัวน้อยแค่ไหน หลังสุดท้ายพันนิวได้ตัวหนึ่งแล้วนี่ พันภูได้ตัวเดียว พันนิวได้สองดักตุ่มคนละสองหลังครับ สรุปแล้วจะดักไว้คืนครับหลังหนึ่งตรงนู้นเหยื่อมันเหลือตรงมุม
ตัน ตันเร็ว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 
ก็จะเก็บกลับบ้าน
เนี่ย
สามหลัง
ทีมัน
นี่ทีปลาไหลรวมกัน ไหนมาดูดู
มันครึ่งโล
นี่ สรุปตุ่มสี่หลังได้ปลาไหลสามตัวครับ โอได้ขัวอยู่ครับพันนิวได้พันนิวได้สองตัว พันภูได้ตัวหนึ่ง
ผิดพลาดตรงนี้
นี่โอได้ขัวครับ
ตุ้ม
ไป เก็บไว้คืน
ยี่กระเด็นกระดอน
ครับ
นี่ลองจับตรงนี้
คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่า ยามเสร็จแล้ว
นี่
คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับ
ปากมัน
สวัสดีครับผม